หลี่ปิงปิง นักแสดงวัย 52 ปีอดีตนางเอกดังเลือกครองตัวโสดไม่แต่งงานขอเลือกครอบครัวก่อนความรัก โดยยกมรดกกว่าพันล้านหยวน หรือ 4.5 พันล้านบาทให้กับหลานชายและหลานสาวแทน หลี่ปิงปิงได้ออกมาเผยความตั้งใจของตนเอง โดยลั่นว่าจะไม่ขอแต่งงานพร้อมกับทำพินัยกรรมไว้แล้วยกมรดกให้กับลูกๆของน้องสาว หลี่ปิงปิงเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่ปี 1994 เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางทั่วเอเชียมีผลงานชื่อดังมากมาย และยังเป็นหนึ่งในนักแสดงเอเชียที่ข้ามไปลิ้มลองงานฮอลลีวูดกับผลงานเรื่อง Transformers Age of Extinction และ The Meg หลี่ปิงปิงได้รับการยกย่องทั้งในด้านการแสดง และความงามในแวดวงภาพยนตร์จีนยังยกให้เธอ เป็นไอคอนความงามมาอย่างยาวนานนอกจากนั้นการใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่มีข่าวเสียหายเธอ จึงมีภาพลักษณ์ที่ดีทำให้เจิดจรัสในวงการท่ามกลางการจับตามองจากสาธารณะ แม้จะโด่งดังมีชื่อเสียงจนเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆทั้งใน และนอกวงการมาตลอด แต่นักแสดงสาวผู้นี้ก็ได้เปิดใจว่าตั้งใจที่จะไม่แต่งงานในการให้สัมภาษณ์กับสื่อเธอยืนยันว่าเธอได้สรุปพินัยกรรมเรียบร้อยแล้ว โดยยกรายได้ทั้งหมดจากอาชีพนักแสดงกว่า2 ทศวรรษนี้ ให้กับหลานสาวและหลานชายของเธอ หลี่ปิงปิงให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอย่างมาก โดยมองว่าครอบครัวคือกำลังใจแบบผู้สนับสนุนที่ดีที่สุดพร้อมบอกว่าหลานชาย และหลานสาวคือคนที่สนิทที่สุด เพราะเธอช่วยเลี้ยงดูมาตั้งแต่ยังเล็กๆ และมักอวดรูปหลานลงโซเชียลมีเดียจนหลายๆ คนเข้าใจผิดนึกว่าเป็นลูกแท้ๆของเธอเอง ตามรายงานจากโซฮูระบุว่าทรัพย์สินของฟ่านปิงปิงมีประมาณไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 4.5 พันล้านบาท ที่ผ่านมาแม้เจ้าตัวจะงานรุ่ง แต่ด้านความรักกลับร่วงไม่เป็นท่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ล่าสุดกับสุวรรณหนานแฟนหนุ่มที่อายุน้อยกว่าเธอ 16 ปีได้จบลงไปหลังลองคบหาดูใจกันมานาน 4 ปีหลี่ปิงปิง ก็เก็บเงียบเรื่องความสัมพันธ์และโฟกัสกับการใช้ชีวิตโสด ตอนนี้หลี่ปิงปิงในวัย 50 ต้นๆ ได้ยอมรับว่าสุขภาพของเธอไม่เอื้ออำนวยต่อการทำงานหนักแบบเดิมๆอีกต่อไปมีทั้งอาการเหนื่อยล้า และหนาวสั่นอยู่บ่อยครั้งจนต้องลดตารางงานลง และให้ความสำคัญกับการพักผ่อนส่งผลให้เธอปรากฏตัวบนหน้าจอน้อยลง และใช้เวลากับคนที่รักมากขึ้น นอกจากงานแสดงแล้วหลี่ปิงปิงยังเป็นผู้สนับสนุนสิ่งแวดล้อมอย่างแข็งขัน และมุ่งมั่นในการอนุรักษ์สัตว์ป่ามานานกว่าทศวรรษแม้ว่าเธอจะถอยห่างจากวงการบันเทิง แต่เธอยังคงได้รับความชื่นชมในความสง่างามความเข้มแข็งและความเสียสละ อย่างไรก็ตามแฟนๆหลายคนมองว่าการตัดสินใจของเธอ ที่จะฝากทรัพย์สมบัติไว้กับหลานสาว และหลานชายเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความผูกพันอันแน่นแฟ้นในครอบครัวของเธอ และเป็นการสะท้อนปรัชญาชีวิตของเธอในการมอบความรักเพื่อพบกับความสงบสุขและความสุข